สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องชินโจ Extreme Thailand นะครับ ก็ วันนี้นะครับ บ่อเลี้ยงปลาชินโจก็ ขุดบ่อเป็นบ่อที่สามแล้วนะครับ ก็ตรง ตรงนี้บ่อแรก แล้วก็ตามด้วยตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ถมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ครับไม่มีบ่อตรงนี้แล้วจะมาเป็นบ่อตรงกลางแทนนะครับ ก็น่าจะทำเป็น ห้องพักเล็กๆ ให้คนมา อันนั้นกันนะครับ อืมนั่นแหละครับ ให้นอนให้นอน ให้มานอนกัน
แต่แต่แต่โครงการนั้นอย่าเพิ่งถึงดีกว่านะเราเลี้ยงปลาก่อนนะฮะอันดับแรกก็ แมนยูมี
แล้วไม่ได้ทำร้านกาแฟคาเฟ่อะไรไหมนะ
ก็แมนยูอยากทำอะไรอ่ะใจแมนยูคิดว่าทำอะไร
แล้วแต่ลุงศูนย์นะ
ฮะ
แล้วแต่ลุงศูนย์
พูดพูดภาษานางรองอ่ะภาษาโคราช ฮะ อะไร
หน้าหวานจังวะ
อืม
เวลาดูหน้าหวาน
เป็นไงกับข้าวมื้อนี้
ตาดูตา หน้ามันยิ้มตลอดเวลาเลย
ฮะ
ตา
ไอ้ตาเป็นไงนะ มีแฟนยังเลิกกับแฟนคนแรกยัง
ไม่มี
ไม่มี ฝากอะไรถึงพี่เอสหน่อยพี่เอส พี่เอส
แอสเซียคาราบาว
ฝากอะไรถึงพี่เอสหน่อยพี่เอสพี่ไก่
มาคราวหน้ามาเล่นน้ำด้วยกันนะ
พูดภาษาโคราชโคราช
คราวหน้าขอให้ได้มานะพี่แอด
อย่าใช้มือหรอกกินน้ำเยอะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า บ่อนี้ คุณแม่ชินโจขุดกี่เมตรครับ ให้เขาขุดลงไปกี่เมตรครับ
เมตรหนึ่ง สองเมตรสองเมตรสองเมตรระดับสองเมตร
สองเมตรพอนะ
ก็ ตอนนี้เราอยู่เหนือถนน ก็ประมาณเมตรหนึ่ง ก็ถ้ารวมรวมกับ ของเดิมอยู่แล้วก็ประมาณสามเมตรกว่า
เราไม่ต้องขุดลึกเพราะอะไร เราไม่ต้องขุดลึกเหมือนพี่อำนาจขุดหกเจ็ดเมตรเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่า
เอาปลากินยาก
เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงปลา
ไม่เพราะว่าตอนแรกเราเข้าใจว่า มันแห้งแล้ง น้ำจะไม่ออกแต่พอพอพอได้จากบ่อนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ พอขุดไปปุ๊บ ตอนแรกน้ำก็ค่อยๆออกพอพอเสร็จใกล้เสร็จปุ๊บน้ำออก แต่ตอนพี่อำนาจสว่างศรีกับน้องนิวมาขุดครับครับและทีมงาน มามาขุดแล้วปรากฏว่าน้ำตอนนี้ลึกมาก ปลาไม่ค่อยชอบน้ำลึกเท่าไหร่
ฮะไม่เข้าเหรอ
นี่ว่า หลังจากเราขุดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะมีโครงการทำไอ้แล้วสะพานเดินตรงกลางเราทำเลยไหมหรือรอก่อน รอก่อนเนาะ เรากดเข็มเลยไหม เราก็ไม่กี่ต้นนะ เอาสั่งเข็มต้องสั่งเขามาเกลี่ยดินปุ๊บ เนี่ยถ้าฝนตกสองสามวันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับน้ำ น้ำท่วม แน่นอน
น้ำท่วมทุ่งผัก
น้ำท่วมทุ่ง
น้ำท่วมทุ่ง
บุ้งลงอีก
อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็ขอขอบคุณคุณวุฒินะครับทางอบตหนองจบกครับ เพื่อนรักครับที่บินพารามอเตอร์ด้วยกันที่ อ่าแนะนำสถานที่เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำ
อันหนองขยโยขยเย
อ่าพรานหมองขยองกระแยครับ ก็ตอนนี้กำลัง สูบสูบน้ำออกพร้อมกับ เอาไมโครไป ขุดดินครับปรับ ครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกัน เนี่ยเป็นทุ่งนานะครับดินต่ำมาก อันนี้ปลาก็ยังเยอะเลยครับ แต่ถ้าเราลงไปแค่สองเมตรพอครับสองเมตรท่านผู้ชมดูแล้วลึกมากเลยแค่สองเมตร อันนี้เราเอาน้ำออก นะครับ ก็ลองทำดูครับบ่อเลี้ยงปลาเดี๋ยวทางนี้เราก็จะทำทางครับ นี่ช่างไฟก็ อยู่ระหว่างเดินไฟเรียบร้อยครับ กล้องมีประมาณห้าตัว เต็มบ้านมองเห็นกลางคืนเดี๋ยวติด ส่วนขอบขอบจะติดโซลาร์เซลล์จะมองเห็นความสว่างไสว สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยว ยังไงไปดู อีกสักสองวันครับน่าจะเป็นรูปเป็นร่างครับ เราจะทำถนนถนนรอบเลยครับ รวมทั้งถนนฝั่งนี้ด้วย ส่วนต้นลำดวนนี่เอาไว้ครับ แม่เป็นคนชอบดอกลำดวนมากคุณแม่จิต อยู่ไปไหนอยู่ที่ไหนก็ช่างคุณแม่จิตจะจะให้ปลูก เสาไฟนี้ ตามความคิดของพีเอสเราก็จะเอาออกเอาออกตอนนี้ปรับเป็นทางรถวิ่งวิ่งวนได้ครับวิ่งวน นะครับท่านผู้ชม วิ่งวนได้ นะครับ นี่ครับน้ำก็ดูไปเรื่อยเดี๋ยวยังไง ไปดูอีกสักสองสามวันแล้วเรา จะถ่ายให้ดูความคืบหน้าอีกทีครับ ขอบคุณนะครับที่แนะนำ มานะครับว่า ให้ถ่าย น้องชินโจเยอะๆหน่อยครับขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อ หญ้าเทียม หญ้าเทียมนะครับเนี่ยมาปลูกตรงนี้เพื่อลดลดแดดที่เกิดจาก มันทำให้ความเสียหายเยอะถ้าแดดเยอะเราก็ปลูกหญ้าเทียมเนี้ย นั่งเล่นก็สบายครับเนี่ย หญ้าเทียมครับ ขายเป็นตารางเมตรนะครับ ไทยวัสดุโฮมโปรมีหมด เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ น้องยิงโจ เดี๋ยวเรา ไปทิ้งเศษกระจกกันครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่ ที่ไหนนะน้องเล็กต้นไม้ โคกกรวดโอเค เดี๋ยวดูจะปลูก อะไรบ้างครับ
โอ้ยหกโจ
ไม่แน่ครับ